โอเค แล้วก็สวัสดีครับ อยู่กับเกม ARBS ไป วันนี้ไม่ได้มาเล่นด่าน วันนี้มารีวิว เดี๋ยวก็รู้ว่าผมจะมารีวิวตัวอะไร เซเลสไปแล้ว ต่อไปก็ต้องมีตัวนี้ขาดไม่ได้ ไหนซิว่าจะสู้ตัวกากๆที่ มาต้องเอาเป็นสีนี้เลย พวกนี้ไม่เกี่ยว พวกนี้ไม่เกี่ยว โอ้ ตัวไหนเอ่ย นี่ โอ้ เดอะ cartoon cat นะครับ โอ้โห เขาทำสวยนะ เอาจริงมาดู สวยดิ ไหนจะสู้กับ มาต้องเปิดประเดิมด้วยที่กอเลย ถ้าเกิดยังแพ้ ไปเลยไอ้กอจัน โอ้โห เอากอไหวไหม เอ้ย ไหวปะ ไหวปะ เอ้ย เอากอไหวปะ เอ้ย เอ้ย โอ้ เสีย ดูกัน ตูม เครื่องระเบิด ทุกคน ผมอาจจะเสียงแปลกๆหน่อย เพราะผมเป็นไข้นะครับ ก็ขออภัยเลยนะ ตัวไหนสนามอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวลองตัวนี้ดิ ไอ้ Siren Head จะต้อง ต้องตัวนี้สิ Siren Head จะต้องเจอกับ cartoon cat ไหนซิจะสู้ได้ไหม เอาเลย เฮ้ย คู่นี้มันก็กินเวลานานเลย ขนาดผมเอาด่านเล็กดีกว่านะ โอ้ โอ้ นี่มัน คนทำเจ้าเดียวกันเลย เซเลนเลือดลงเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เอาว่าไง เอา โอ้ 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 เซเลนจะแพ้ cartoon cat ไม่ได้นะ นายมันทำไม่ได้สวยนะ cartoon cat ก็สวยเหมือนกันแหละ <laughs> cartoon cat ออฟก่อเอาไว้ เลือดเหลือครึ่งนึงจะเอาไง โอ้ Siren Head เลือดต่ำกว่าครึ่งแล้ว cartoon cat ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ โอ้โห ว่าไงครับ โอ้ อย่าเอาตัวนี้เลย โอเค จะเอาไหวไหม จะเอาไหวไหม โอ้ โอ้ ความแหลกนี่มันอะไรกัน เข้าใกล้ก็แหลก ออกห่างก็แหลก เอาไงเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ เอาสิลูก เออ เหลือแค่เลือดเหลือครึ่ง เกินครึ่งแล้วครับ ไซเรนเฮดยังเหลืออยู่ เออ ว่าไงต่อครับ ไซเรนเฮดจะทำไง จะทำไง โอ้ โอ้ ไอ้ไซเรนเฮดมึงชนะแบบโคตรโคตรวิวมากครับ โอ้ โอ้ เอาออก ออก เฮ้ย จะสู้กับตัวนี้ไหวไหมวะ คลิปนี้ก็จะไม่ครบแบบประมาณแบบสัก 5 นาทีแล้วกัน 5 ถึง 6 นาที โอ้โห ไอ้เกิร์ด เอาเลยลูก ได้ครับพ่อ เดี๋ยวมันจะทำให้ดู cartoon cat จะดีขนาดไหน ไหน cartoon cat เอาไหวไหม เอาไหวไหม โอ้ กูระเบิด ไอ้เกิร์ด มึงหัวกันไปปะเนี่ย โอ้ มันจะยาวก็เพราะนี่แหละ ตัดดีไหมวะ เออ ไม่ตัด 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 ขี้เกียจ ผมขอไม่ตัดนะ ไอ้ช่วงเนี้ย ขี้เกียจตัดคลิป มันยาว แล้วมันนาน แล้วมันแบบ มันนานมาก เย้ ตัวสุดท้าย ว่าไง ว่าไง โคสล็อกราคาถูกกว่าไอ้ cartoon cat เอาไงครับ เอาไง โอ้ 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 อย่านะ โอ้ โคสล็อกว่าไงครับ ว่าไง อ๋อ เจ็บเข่าหรือไงเนี่ย ฮะ ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้ ตีแทบไม่เข้าเลย มึงทำอะไร มึงจับกัน มึงจับตูให้เขาเลย อ๋อ ไอ้นี่เนี่ย เออ เดี๋ยวว่าจะแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ แต่ก็ผมเปื่อย ผมเป็นไข้ก็จะเอาเถอะ มีแรงทำคลิปก็บุญแล้ว <laughs> สล็อกว่าไง จับแล้วบีบ จับแล้วบีบ โอ้ โอ้ มึงนานจังไวะคู่นี้ สโลโมชั่น เออ โอเค ไม่รู้ทับตัวละครอะไรเนี่ย แต่รู้จริงว่า ไม่รู้จริงว่าเป็นดาเมจหนักขนาดไหน โอ้โห สล็อก มึงไปเถอะ กูจะได้เปลี่ยนคู่ ได้ ได้ มันจะเสียเกียรติมาก ไม่เสีย ไม่เสียอะไรอะ โอ้ย โอเค โอเค ว่าไงต่อ ว่าไงต่อ มาบ้าต่อเลยเหรอ โอ้ พวกมึงเต้นรำกันไหมเนี่ย ฮะ ตัวสล็อกระเบิดอะ เหี้ย ไป ไป มา เอาตัวละครที่ผมลองสร้างนี่ เอาตัวไอ้พี่ในหกสิบมาในกลุ่ม ไปเลย เอาก๊อดบัตรไปเลย แต่ผมเขียนกูนนะ ตั้ง 40,000 จะสู้ไหวไหม โอ้โห โอ้ย โอ้โห มาดิ ก๊อดบัตรกูลงอ่ะ ก๊อดบัตรกูลง โอ้โห สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม หรือจะโดนแกงแบ่งกัน มีตั้ง 40,000 อย่าไปแพ้เขาดิลูก ตูม ระเบิด เครื่องผมระเบิด โอเค ต่อไปก็ ก่อนปิดคลิป ก่อนปิดคลิป แต่ลองนี่ ลองดู สเกเลตันสัก 20 ตัวจะเอาลงไหม สเกเลตัน 20 ตัวเอาลงไหม โอ้ แหลกเหลือเกิน โอ้ ไหวไหมลูก โอ้โห โอ้ เครื่องฉันมันหน่วงและหนักระเบิดเหลือเกิน ไม่เคยทำอะไรระเบิดขนาดนี้แล้ว โอเค นี่เป็นศึกแรกที่เขาชนะนะครับ ไอ้สเกเลตันทั้งหมดนี่ โอ้ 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 แต่มาขึ้นเองจะจัดได้เลย ตูม ระเบิด เครื่องกูระเบิด อ๋อ โทรศัพท์ระเบิด ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ บาย เจอกัน